แฟชั่นรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชุดฝีมือคนไทย ลิซ่าสวยสง่าร่วมเกียรติยศ กลายเป็นภาพวินาทีประวัติศาสตร์ครับที่วงการดนตรีทั่วโลกต้องจารึก ภายหลังสี่สาว BLACKPINK นะครับได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แห่งสหราชอาณาจักร พร้อมกับชื่นชมความงดงามของสาวๆทั้ง 4 คน หลังจากปรากฏโฉมในลุคสุดเรียบหรู โดยเฉพาะลิซ่านะครับที่คนจับจ้องทั่วโลก ใส่ชุดแบรนด์คนไทย เพื่อเข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในครั้งนี้ ชุดเดรสแบรนด์คนไทยนะครับที่ลิซ่า BLACKPINK สวมใส่ เป็นฝีมือของห้องเสื้อ ASAVA หรือหมู อาซาวาหรือพลพัฒน์ อัศวประภา ดีไซเนอร์ชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการผลิตชุดออกงานให้เหล่าศิลปินดาราคนดังได้สวมใส่ เพื่อเดินเฉิดฉายในงานต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับของคนในวงการทั่วโลกสำหรับชุดเดรสที่ลิซ่าใส่รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้ครับ มีชื่อว่า Madeline Strapless Dress ถูกออกแบบให้มีความเข้ารูปหรือ slim fit สวยงาม เน้นโชว์สรีระของผู้สวมใส่ได้อย่างชัดเจน มาพร้อมกับ cap หรือเสื้อคลุมไหล่ที่เข้ากันได้ดีกับตัวเดรส ซึ่งผลิตจากโพลีเอสเตอร์ 100% ทำให้มีความทนทานและดูแลรักษาง่ายสำหรับราคาชุดดังกล่าวนี้ครับที่กล่าวถึงอยู่ที่ 26,000 บาท ก่อนหน้านี้นะครับลิซ่าเธอก็เคยสวมใส่แบรนด์ ASAVA เคยออกแบบชุดสำหรับโปรเจกต์พิเศษให้ลิซ่า BLACKPINK มาแล้ว กับการผลิตชุดผ้าไทยตัดเย็บจากผ้าไหมยกลำพูน เพื่อให้ศิลปินสาวนั้นสวมใส่ถ่าย MV LALISA จนเป็นที่กล่าวขานถึงความสวยงามไปทั่วโลก ซึ่งแบรนด์ ASAVA นั้นยังออกแบบชฎาให้ลิซ่าสวมใส่ใน MV LALISA อีกด้วย ทั้งนี้ลิซ่านั้นเธอสวมเครื่องประดับแบรนด์หรู luxury อย่าง BVLGARI อีกเช่นเคย เริ่มจากแหวน Serpenti Viper Ring ราคา 527,000 บาท ต่อด้วยนาฬิกา Serpenti Seduttori Watch ราคา 180,000 บาท รองเท้า Vida 100 mm Pattern Leather Pump จากแบรนด์ Stuart Weitzman ราคา 25,789 บาท ซึ่งงานนี้ชุดที่ลิซ่าสวมใส่ก็ดูโดดเด่น และสวยงามอลังการเอามากๆ
And damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to.